ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องของเราด้วยนะครับ เคาะแล้วปรับขึ้นค่าแรงขั้นต่ำขณะที่จังหวัดชลบุรีระยองและภูเก็ตปรับขึ้นสูงสุด สามร้อยห้าสิบสี่ บาทต่อวัน เตรียมประกาศใช้ตั้งแต่วันที่หนึ่งตุลาคมหกห้านี้เป็นต้นไป ในวันนี้ผู้สื่อข่าวได้รายงานว่าที่กระทรวงแรงงานในการประชุมคณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบเอ็ด กรรมการไตรภาคีครั้งที่ แปดทับสองร้อยหกสิบห้า เพื่อพิจารณากลั่นกรองข้อเสนออัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ร่วมกับผู้แทนฝ่ายนายจ้าง ผู้แทนฝ่ายลูกจ้าง และผู้แทนหน่วยงานภาครัฐ โดยมีนายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานเป็นประธาน โดยคณะกรรมการมีทั้งหมด สิบเก้า คน เป็นฝ่ายรัฐบาล ห้า คน ฝ่ายนายจ้าง สี่ คน ลูกจ้าง ห้า คน ที่ปรึกษา ห้า คน การลงมติจะต้องใช้เสียง สามในห้า ของคณะกรรมการแต่ละฝ่าย ทั้งนี้ประเทศไทยว่างเว้น ไม่มีการปรับขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำมาเป็นเวลา สอง ปีแล้ว นับตั้งแต่มีการระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ซึ่งที่ประชุมได้เคาะแล้ว อัตราค่าจ้างขั้นต่ำ โดยที่จังหวัดชลบุรี ระยอง และภูเก็ต อัตราค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสี่ บาท ส่วนกรุงเทพมหานคร จังหวัดนนทบุรี นครปฐม ปทุมธานี สมุทรปราการ และสมุทรสาครนั้น อัตราค่าจ้างขั้นต่ำอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบสาม บาทต่อวัน ซึ่งคณะกรรมการทั้งสามฝ่ายมีมติร่วมกันเป็นเอกฉันท์ นายบุญชอบสุทธมนัสวงศ์ ปลัดกระทรวงแรงงานได้เปิดเผยภายหลังเป็นประธานการประชุม คณะกรรมการค่าจ้างชุดที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งที่ แปดทับสองพันห้าร้อยหกสิบห้า ว่า การพิจารณาค่าจ้างขั้นต่ำในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ในครั้งนี้ มีอัตราค่าเฉลี่ยอยู่ที่ สามร้อยสามสิบเจ็ด บาท คิดเป็น ห้าจุดศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ โดยที่ประชุมได้พิจารณากำหนดบนพื้นฐานของความเสมอภาค เพื่อให้นายจ้างสามารถประกอบธุรกิจอยู่ได้ ลูกจ้างสามารถดำรงชีวิตได้อย่างเป็นสุข และเพื่อเพิ่มกำลังซื้อภายในประเทศ ทั้งนี้เมื่อมีการกำหนดอัตราค่าจ้างขั้นต่ำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แล้ว คณะกรรมการค่าจ้างได้มีข้อเสนอให้รัฐบาลมีการออกมาตรการเพื่อลดผลกระทบจากการปรับอัตราค่าจ้างขั้นต่ำในส่วนค่าใช้จ่ายของผู้ประกอบการ เพื่อนำเรื่องนี้เสนอคณะรัฐมนตรีพิจารณามอบหมายให้กระทรวงที่เกี่ยวข้องดำเนินการ ทั้งนี้กระทรวงแรงงานจะนำผลสรุปเสนอเข้าที่ประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.พิจารณาเพื่อให้ความเห็นชอบโดยเร็วที่สุด เพื่อให้มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นต้นไปครับ